สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆแฟนเพจ cs startup และ cs channel ทาง YouTube นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวปรินเตอร์ Epson LQ ห้าเก้าศูนย์ นะครับ มือสองสภาพใหม่นะครับ หรือสภาพนางฟ้านะครับ เรามาดูกันว่าใหม่แค่ไหน เราไปดูกันเลยครับ สำหรับปรินเตอร์ Epson LQ ห้าเก้าศูนย์ ตัวนี้นะครับ ผมแยกชิ้นส่วนต่างๆมาให้ดูกันเลยนะครับ ว่าใหม่แค่ไหนนะครับ ตัวนี้เป็นชุด tractor นะครับ LQ ห้าเก้าศูนย์ นะครับ เสียงยังแน่นอยู่เลยครับ ตัวหนีบกระดาษแน่นมากๆครับ คราวนี้เรามาดูภายในของเครื่องปริ้นนะครับ ตัวนี้เป็นส่วนชั้นในของตัว pattern นะครับ pattern คือตัวนี้นะครับ ปกติแล้ว pattern จะต้องอยู่ข้างในนะครับ ผมถอดมาให้ดูเลยครับ ว่าใหม่แค่ไหน นี่ครับ เคล็ดลับที่ผมเคยบอกไว้ในคลิปเก่าๆนะครับ ก็คือจะดูว่าตัวปรินเตอร์ผ่านการใช้งานมามากน้อยแค่ไหน ตัวนี้ผมไม่ไม่ได้ clean เลยนะครับ คือขาวมาอย่างไงมาอย่างนั้นเลยครับ เครื่องแทบจะถูกการใช้งานน้อยมากครับ เดี๋ยวมาดูหัวพิมพ์กันครับ หัวพิมพ์นะครับ สังเกตหน้ากากดูนะครับ ตัวหน้ากากขาวๆนะครับ หัวพิมพ์ที่ผ่านการใช้งานแล้วเนี่ย หน้ากากจะต้องมีการสึกแล้วก็มีรอยดำของหมึกอยู่นะครับ หน้ากากนี่ผมก็ไม่ทำความสะอาดอะไรเลยนะครับ ยังขาวจั๊วอยู่เลยครับ แล้วก็ดูหน้าตัดของเข็มที่ผมซูมมานะครับ ค่อนข้างเรียบนะครับ ก็คือเป็นหัวพิมพ์ใหม่นะครับ ต้องบอกว่าได้เครื่องปรินเตอร์ใหม่ แล้วก็หัวพิมพ์ใหม่ติดมาเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องปริ้นตอนประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบให้ให้เรียบร้อยนะครับ นี้เป็นส่วน card holder นะครับ ตัว Ribbon Mask นะครับ ก็ยังไม่ผ่านการใช้งานเลยครับ ผมได้ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับ ตัวนี้ Paper Eject นะครับ เป็น Paper Eject ที่ติดมาเครื่องเลยนะครับ ประกอบเรียบร้อยนะครับ ชุด tractor สามารถโยกไปใช้ด้านหลังได้นะครับ ชุด tractor เรามีถาดกระดาษ เอ สี่ ให้นะครับ ด้านหลัง รองรับแบบ Parallel Port และ ยู เอส บี Port นะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะครับ เครื่องปรินเตอร์รุ่นนี้นะครับ ผมตั้งราคาไว้อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ประกัน หนึ่ง ปีนะครับ ราคา หนึ่งหมื่น มีทอนนะครับ ราคาปกติเครื่องใหม่อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ก็ประหยัดได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ยังไงสนใจก็ติดต่อมาทางเราได้นะครับ เครื่องมีจำนวนจำกัดนะครับ เหลือไม่กี่เครื่องนะครับ สวัสดีครับ ช่องทางติดต่อกับทาง cs Solution Print นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้หน้าจอนะครับ ยังไงผมฝากติดตามช่อง cs Channel และเพจ csstartup ไว้ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ